สวัสดีครับวันนี้มีค้อน ไซส์หายากนะครับมานำเสนอครับ ตัวแรกครับ ตัวแรก Heller นะครับ7ออน Made in USA ครับเป็นมือหนึ่ง เก่าเก็บนะครับ มีคราบสนิมนะครับตามกาลเวลา ตัวนี้ขายอยู่ 3,200 ครับ เป็นไซส์หายากนะครับ น้ำหนักอยู่ที่300 กรัมนะครับ ตัวที่2ครับ Made in Brazil เป็นสินค้ามือหนึ่งเหมือนกันนะครับยังไม่เคยใช้งาน ตัวนี้8ออนครับ ขายอยู่ 1,490 นะครับ น้ำหนัก300 กรัมครับ ไซส์เล็กนะครับถ้าเทียบกับ ขนาดทั่วไปของค้อนนะครับนี่จะประมาณครึ่งหนึ่งครับ นี่นะครับ จะเล็กประมาณครึ่งหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นขนาดทั่วไปนะครับ ขนาด16ออนซ์ครับ ส่วนตัวเล็กนี่7ออนซ์ครับ ลองเทียบขนาดดูนะครับจะเล็ก ตัวนี้นะครับเป็นของเยอรมัน มีสติกเกอร์ลายน้ำนะครับคราบสติกเกอร์ เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับเป็นของเก่า รุ่นเก่าครับ ตัวนี้ขายอยู่ 2,500 ครับ 2,590 ทรงตลับนะครับตัวนี้ น้ำหนักอยู่ที่300 กรัมครับ ตัวนี้เป็นทรงโบราณนะครับเกือกม้า เป็นของ US ครับ ตัวนี้ขายอยู่ 1,690 นะครับ น้ำหนักก็ประมาณ300 กรัมนิดๆ ตัวนี้เป็นสแตนเล่นะครับ ขนาด7ออนซ์ครับ เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ 1,850 ครับ น้ำหนักนะครับ เป็นไซส์หายากนะครับ 7 ขนาดเล็ก สนใจโทรสั่งได้นะครับ นี่ครับเบอร์โทรผม 081 ครับ 876 3115 ครับ โทรมาได้ครับ ส่งทั่วไทยครับผม